สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ว้าว วันนี้ก็มีน้องๆ เอฟ ซี นะคะ ส่งรูปวาด fan art เข้ามาให้พี่อ้อมใน Facebook นะคะ รูปแรกนะคะ ส่งมาจากน้องแอร์นะคะ ว้าว เป็นรูปวาดวันแห่งความรักค่ะ ต่อไปนะคะ ส่งมาจากน้องจ้าจ๋าค่ะ ว้าว มีน้องจ้าจ๋ากับเหมียวซังอยู่ด้วยนะ รูปต่อไปนะคะ ส่งมาจากน้องลูกแก้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องๆ รูปวาดน่ารักกันทุกคนเลย วันนี้นะคะ เราอยู่กันในเกม Roblox กันเหมือนเดิมค่ะ กับด่านที่ชื่อว่า Escape Jail Obby กันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่อ้อมจะชวนน้องๆค่ะ ไปหนีออกจากห้องขังคุกที่หนึ่งนะคะ เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เราจะสามารถหนีออกมาจากห้องขังคุกแห่งนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปหาทางออกด้วยกันเลย เฮ้ย ทำไมเราจะต้องมาติดคุกที่นี่ด้วยเนี่ย ร้อนก็ร้อน หิวก็หิว อยากกลับบ้านแล้วนะฮะเหมียว ก็ช่วยไม่ได้นี่นา แบล็กกี้อยากกินบุฟเฟ่ปลาแซลมอนเหลือเต็มจาน แถมโดนค่าปรับปานตะไทย แล้วเราก็ไม่มีเงินจ่ายซะด้วย เลยต้องมาติดคุกที่เนี่ยแบบเนี้ย เออโถ่เอ้ย ก็แบล็กกี้หิวนี่ฮะ เลยสั่งจัดเต็มเลย เฮ้ย นี่อย่ามาหัวเราะนะเจ้าแมวดำ พี่อ้อมอยากกลับบ้านแล้ว ไม่อยากนอนกับเจ้าส้วมเน่าๆ แล้วก็ไม่อยากอยู่กับเจ้าหัวล้านคนนี้ด้วย ฮะ อะไรนะ นี่แกว่าใครหัวล้าน ฮะ เออขอขอขอโทษครับพี่ แน่ๆ ฉันว่าพวกนายอย่ามัวแต่ทะเลาะกันเลย รีบหาทางออกกันเถอะ นี่ฉันได้ข่าวว่าที่คุกเนี่ยมีทางลับด้วยนะ ฮะ ทางลับ เย้ เรารอดแล้วเหมียว เฮ้ย แย่แล้ว นี่เราจะต้องมาหาทางแหกคุกออกจากที่นี่เหรอเนี่ยแบล็กกี้ ไอ้นั่นนะสิหาพี่อ้อมเหมียว ไอ้ไอ้เน่เน่เธอสองคนน่ะ ถ้าอยากจะหาทางหนีออกจากที่เนี่ย ที่เนี่ยมีห้องลับนะ รีบหาทางออกเร็ว เฮ้ย ดูดิ นักโทษที่เนี่ยหัวล้านด้วยอ่ะ <laughs> ไอ้นี่ไม่ใช่เวลามาพูดมากนะ ไปเร็ว เฮ้ย นี่นี่นาย รีบหาทางหนีกันเถอะไปเร็ว โอเคค่ะ ดูเหมือนกับว่าเราจะต้องหาทางออกจากที่นี่นะคะ ไม่มีกุญแจ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันมีประตูทางลับอยู่ตรงไหนกันแน่นะ เอ๊ะ แบล็กกี้ ช่วยพี่อ้อมหาหน่อยเร็ว อ๋อ พี่อ้อมฮะ พี่อ้อมก็ลองเอาเมาส์กดกดดูสิฮะเหมียว เอ๊ะ ได้เลยจ้ะ เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนกันแน่นะเนี่ย เอ๊ะ ที่รูปภาพนี้ล่ะ หุยอะไรวะแวบว่ายนั่นไง โอ้โห อุโมงค์ลับ โอ้โห เพื่อนๆเรานะคะเขาขุดอุโมงค์ไว้ให้เราแล้วค่ะ นี่เลยทางลับใต้ดินค่ะ มาแล้ว ไอ้นี่เธอสองคนอ่ะทำไมชักช้าอย่างเงี้ย รีบกระโดดขึ้นไปบนท่อเหล็กพวกนั้นเลยระวังสนิมด้วยล่ะ อ่าจะหาว่าฉันไม่เตือนนะเฮ้ยขอบคุณนะคะ นี่เลยกระโดดทึบอุ้ยกระโดดข้ามเหล็กมาเลยนะคะอุ้ยท่อเหล็กนี่มีแต่สนิมทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยจะเป็นบาดทะยักไหมเนี่ยดาวเหมียวเฮ้ยข้างล่างก็เป็นลาวาค่ะอุ้ยกระโดดขึ้นไปบนโขดหินนะคะระวังตกลงไปนะเฮ้ยลาวาร้อนๆทั้งนั้นเลยฮึบฮึบ ฮึบเอ้ยถึงแล้วโอ้โห ใบพัดค่ะโอ้ต้องระวังใบพัดหน่อยแล้วนะคะเนี่ยอืมผ่านมาแล้วค่ะ โอ้นั่นไงนั่นไงเน่เน่เข้าไปทางช่องแอร์นั่นเลยนะ อ๋อได้เลยค่ะรับแซบ <laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวเราต้องออกไปทางช่องแอร์ช่องนั้นนะคะน้องๆเอาละถ้าพร้อมแล้วนะคะไปกันเลยดีกว่าค่ะฮึบอ่าเข้าไปแล้ว ว้าวจะไปทะลุที่ไหนนะเนี่ยว้าวโอ้โหแบล็กกี้เฮ้ยมาทะลุช่องแอร์เหรอเนี่ย เฮ้ยดูดิเฮ้ยช่องระบายแอร์อุ้ยดูดิขี้ฝุ่นเต็มเลยอะอือดำเมือกเลยฮึบโอ้โหกลั้นใจกระโดดเฮ้ยพี่อ้ามฮะสกปรกที่สุดเลยนะคะเนี่ยเหมียวนั่นนะสิโอ้โหสนิมสนิมเคลอะเลยฮ่า ถ้ารอดออกไปอ่ะอย่าลืม subscribe ผมด้วยนะครับ <laughs> โอเคได้เลยโอ้โหสนิม กระโดดข้ามสนิมพวกนี้ออกมาเลยนะคะฮึบเข้าไปแล้วค่ะเอ้ยโอ้โห <laughs> น้ำท่วมน้ำไหลท่วมอ้ายนี่เห็นฉันหรือเปล่าเนี่ยมองมาที่ฉันแล้วแล้วเห็นฉันไหมเห็นฉันไหมเฮ้ยเห็นเต็มสองลูกตาเลยค่ะตำรวจเห็นแล้วพวกเราโอ้ยนี่นี่เธอรีบหนีแล้วน้ำมันท่วมแล้วนะเฮือก <laughs> อ๋อนายนายกลั้นใจตายไปแล้วเหรอ <laughs> เปิดประตูออกไปแล้วนะคะโอ้โหนี่ก็คือคุกที่เราอยู่เมื่อกี้นะคะ โอ้โหดูสิไอ้หวัดดีเพื่อนไอ้เพื่อนทางนี้ทางนี้ไม่ใช่ทางนั้น <laughs> ทางนี้ <laughs> เพื่อนยังงุนงงอยู่นะคะเนี่ย <laughs> ท่าทางจะอยู่มานานแล้วนะคะพวกเนี้ยไอ้หวัดดีเพื่อนหวัดดียังไงบ้างไงบ้างโอ้ยไม่สนใจเราเลยอะสนใจหน่อยดิเฮ้ยพาฉันออกไปหน่อยสิ <laughs> เออหาทางลับออกมาเองนะ อ๋อไม่ไปก็ได้งอนแล้ว เอ๊ะทีนี้เราจะต้องเดินตรงไปนะคะเนี่ยเอาละค่ะเปิดประตูออกไปเลยอุ้ยเลเซอร์เฮ้ยเลเซอร์ขึ้นขึ้นลงลงเฮ้ยโอ้โหย <laughs> อุ้ยตัวดำเมี่ยมเลยอะ <laughs> ถ้าโดนเลเซอร์นี่จะโดนเผาจนตัวไหม้เกรียมเลยนะคะเฮ้ยถ้าไม่อยากไหม้เกรียมแล้วก็อย่าโดนเลเซอร์เป็นอันขาดเลยนะคะน้องๆเฮ้ยชะฮึบ ชวบ เฮ้ยชวบพี่อ้อมระวังนะคะเหมียวระวังอยู่แบล็กกี้เฮ้ยเฮ้ยผ่านมาแล้วค่ะ เอ้ยทางออกอยู่ตรงไหนนะนั่นไง โอ้โหสารกัมมันตรังสีรั่วไหลออกมาแล้วนะคะนี่นี่เธอระวังสารกัมมันตรังสีด้วยนะอ่าอย่าโดนตัวเธอล่ะนี่ตำรวจมันโดนไปแล้วคนหนึ่งเห็นไหมล่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ฮึบโอ้กระโดดขึ้นไปบนโต๊ะเลยค่ะโอ้ยช่วยด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยช่วยลุงด้วยเฮ้ยคุณลุงตำรวจเฮ้ยจมลงไปในน้ำแล้วอะทำยังไงดีในน้ำก็มีสารพิษด้วยอะเฮ้ยขอโทษนะคะช่วยไม่ได้จริงๆ ฮึบ ฮ่า ฮ่าพี่คะขอน้ำแก้วนึงค่ะอ้ายฉันไม่ขายแล้วฉันกำลังจะตายแล้วโอ้ยช่วยด้วย <laughs> โอ้ยไม่กินแล้วค่ะไม่กงไม่กินมาแล้วนี่นี่เธอทางออกอะมันมีประตูอยู่หลายประตูนะเลือกสักประตูหนึ่งที่ถูกต้องสิอ๋อได้เลยค่ะพี่ เอ๊ะเราจะออกประตูไหนดีนะไหนลองเปิดประตูนี้สิว้าตำรวจเฮ้ย ไหนสิไหนสิบานนี้ล่ะอาจีเฮ้ยตำรวจอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยบานนี้บานนี้ประตูบานนี้ว้า <laughs> โอ้ยโดนวิสาเมยเลยนะคะเนี่ยอุ้ยโหดจริงๆเลยนะเนี่ย ไหนสิลองประตูนี้ดูสิอ่าประตูนี้แหละทางโล่งโปร่งสะดวกเฮ้ยไม่มีกุญแจ งำงำเมียจ๋าที่รักโอ้ยคิดถึงจุงเบย โอ้ยดูดิตำรวจนอนกรนหลับสบายเลยอ่ะเป็นโอกาสที่ดีนะบลักกี้ที่เราจะแหกคุกที่นี่ฮิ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  ฮิฮินั่นไงนั่นไงฮิฮิช่องแอร์เราขึ้นไปเลยฮึบนั่นแหละนั่นแหละเอ๊ะ แล้วที่นี่ก็จะเข้ามาในเขาวงกตอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะบลักกี้ทางออกมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยบลักกี้นั่นนะสิคะเหมียวบลักกี้งงไปหมดแล้วฮะ เฮ้ยบลักกี้ช่วยกันหาทางออกหน่อยเร็วอ๋อบลักกี้ก็งงไปหมดแล้วฮะเหมียวเฮ้ยนายนี่ใช้ไม่ได้เลยนะเนี่ยสถานการณ์คับขันอย่างเงี้ยต้องให้พี่อ้อมหาคนเดียวเลยนั่นไงทางออก เฮ้ยนี่เธอสองคนนี่ชักช้าอีกแล้วเนี่ยดูสิน้ำในห้องน้ำเนี่ยฝักบัวมันรั่วเนี่ยปิดไม่ได้เนี่ย โอ้ยรีบหนีแล้วนะ ได้เลยค่ะอุ้ยดูสิเขาบอกว่าพื้นลื่นนะคะระวังลื่นนะเฮ้ยดูสิน้ำฝักบัวมันไหลไม่อยู่แล้วนะเนี่ยอุ้ยสงสัยก๊อกน้ำจะเสียนะเนี่ยเฮ้ยหรือไม่ก็ปั๊มวาล์วเสียหรือเปล่าอ่ะแบล็กกี้นั่นนะสิคะพี่อ้อมเหมียวแบล็กกี้ว่าเดือนเนี้ยค่าน้ำบานตะไทยเลยนะคะเหมียวนั่นนะสิเดือนเนี้ยค่าน้ำแพงหูฉี่เลยเฮ้ย เอาละค่ะด่านนี้ต้องกระโดดข้ามเลเซอร์มานะคะเฮ้ยอันนี้ไม่น่ายากนะเลเซอร์มันอยู่กับที่อ่ะไปเปิดประตูไปเลยโอ้โหย <laughs> ท่อเหล็กร้อน <laughs> เฮ้ยกระโดดออกมาเลยมาไต่ขึ้นช่องแอร์ไปเลยนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ปีนขึ้นบันไดไปเลยค่ะฮึบพับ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  เฮ้ยจะไปโผล่ที่ไหนนะเนี่ยเฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยนั่นน่ะสิคะพี่อ้อมแบล็กกี้ชักเริ่มกลัวนะคะเหมียว ไม่ต้องกลัวนะแบล็กกี้เราจะหาทางออกด้วยกัน เฮ้ยนั่นไง เห็นท้องฟ้าแล้ว นี่นี่เธอสองคนน่ะรีบหาทางออกไปจากที่นี่เลยนะระวังสายไฟด้วยล่ะนี่เห็นลวดไฟฟ้าได้ไหมเดี๋ยวมันจะดูดเธอนะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงรถยนต์ขับรถยนต์หนีไปเลยดีกว่า เออพี่อ้ามฮะแบล็กกี้ว่าน้ำมันมันหมดนะคะเหมียวเฮ้ยโอ้ยน้ำมันหมดอีกแล้วเนี่ยถ้าอย่างนั้นเราจะต้องปีนขึ้นไปแล้วนะแบล็กกี้ฮึบพับฮึบพับฮึบพับไอ้ระวังไฟดูดนะไปเลยค่ะเย้ ในที่สุดเราก็หนีออกมาจากป้อมปราการคุกแห่งนั้นได้แล้วโอ้โหย เฮ้ยมีแสงไฟส่องด้วยโอ้โหย เฮ้ยระวังนะระวังนะเฮ้ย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 แสงไฟยังอยู่กับที่ไม่เห็นแล้วหรอก <laughs> รีบ save กันนะคะ เอาละค่ะแล้วก็ปีนขึ้นไปเลยนะคะฮึบพับฮึบพับฮึบพับเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยปีนขึ้นขอบหินไปเลยนะคะฮึบ นั่นแหละนั่นแหละเอ้ยแบล็กกี้อีกนิดเดียวนะเราก็จะหนีรอดแล้ว ว้าวเฮ้เธอสองคนน่ะรีบขึ้นเครื่องบินหนีไปเลยนะเฮ้โชคดีล่ะ อ่าเดี๋ยวฉันจะตามไปนะไปกันเลยเฮ้ยเย้ดีใจจังเลยเฮ้ยเราจะได้หนีจากที่นี่แล้วแบล็กกี้ไปขึ้นเครื่องบินกันเถอะไปเลยว้าว yes ในที่สุดเราก็สามารถหนีออกจากคุกห้องขังอันคับแคบที่นั่นได้แล้วเฮ้ยดีใจจังเลยแบล็กกี้เราจะได้กลับบ้านกันแล้วนะไปเดี๋ยวเราไปเอาของรางวัลกันก่อนดีกว่านะ อุ้ยก็มี item ของเล่นให้เราเล่นด้วยนะคะเนี่ยอ่ามาเลยช่องเช่งช่องเช่ง <laughs> อ่า วันนี้ก็เหนื่อยกันมาเยอะแล้วนะแบล็กกี้ได้เวลาที่เราจะกลับบ้านกันแล้วนะ ได้เลยค่ะเหมียว <laughs> ฮิ เอาละค่ะน้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยของพวกเราในคราวนี้สนุกกันไหมล่ะเตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อ้อมด้วยนะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย